สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเอพิวโอ้โหสวัสดีค่ะอุ้ย
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
น่ารักจัง เอ๊ะ
ไก่อุ้ม
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมเนี่ย
อ่ะแป๊บนึง ได้ไหม
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
ไก่
อันโอ้ขนมซื้อมาจากไหนนะ
เออ ซื้อมาจากไหนคะ
ดูดี ไปไหน
<laughs> ของฝากของฝากของฝากน้องเอพิวเอาขนมมาฝากเอื่อย
ของฝาก อืม เอพี่ไปเที่ยวไหนมาคะ
ไปเที่ยวไหนมา สนุกไหม
ปฏิ
คาปูจิเออสนุกไหมคะ
จีสนุกไหมคะ
หก
สนุกค่ะ
สนุกหนูไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะจำได้ไหม
หึ
ไปดูอะไรบ้างคะ หนูไปดูอะไรมาบ้างเห็นอะไรมา
เห็
เยอะไหม
นแม่
<laughs> อะไร
เห็นอะไรอีก
เห็นอะไรอีก
เห็นแม่เจ้าคุณ
แมงกะพรุนโอ้ยแล้วก็อะไรอีกคะ
แมงกะพรุนแล้วก็อะไรอีก
ปลามา
ปลาโลมาอุ้ยตัวใหญ่อะปลาโลมา
ปลาโลมา
อะไร
ตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่แค่ไหนใหญ่แค่ไหน
ใหญ่มากโอ้
อ่า
อะไร กิน
โอ้วิวกินอุ้ย
เออเพนกวินด้วย
เขาได้เห็นเยอะเลย
อืมแล้วเห็นอะไรอีกคะ
เห็นปลา
เห็นปะ
เห็นอะไร
อืมสวยไหม
เห็นอะไรเหรอเห็นอะไรดูในน้ำ
โอ้เห็นได้อยู่ในน้ำเลยก็ไปดู
อืม สนุกไหมไป
ปลาอยู่ในน้ำปลาอยู่ในน้ำ
สนุกไหม เออ
เห็นขบวนพาเหรดไหม
เห็น
สวยไหมคะ
สวย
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 สวยมากไหม
สวยมาก
สวยมาก
ไก่อุ้ม
โอเคโอเคเนาะ
คิดถึงคิดถึงก่อยไหมคิดถึงก่อยไหม
น้องน้องเอพิว
ที่คุณ
คิดถึงใคร
คิดถึง
คิดถึงใคร
ไปกัน
แล้วก็คิดถึงใครอีก ไหนหอมแก้มหน่อยดิหอมแก้มโชว์ดิ
โอ้โห
คิดถึงคิดถึงใครอีก
ขนมมาจากญี่ปุ่น
คิดถึงก่อยไหม คิดถึงก่อยไหมคะ
ที่ชุน
คิดถึงแค่ไหน
คิดถึง ถึงมากโอ้โห
ไก่อุ้ม
มาให้ไก่อุ้มมา
ก่อยอุ้ม คิดถึงจัด
เดี๋ยววางแป๊บนึงนะ
คิดถึงจัด
เดี๋ยวให้ป้าตาลเป็นตากล้องนะ
อืม
ไก่อุ้มก่อน
มาไก่อุ้มกัน
อ่า
อึ๊บ ตัว ได้อุ้ม สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง คิดถึงเลยอ่ะไปตั้งได้วันนะหนูไปได้วันคิดถึงยายไหม
ที่ชุน
คิดถึงมาก
คิดถึงทำไงคิดถึงทำไงคะ
ไก่อุ้มเราหน่อย
อ่ะลงไม่ได้
เอ้ยพี่ไก่อุ้มจะไปนะจะลงไปไหนคะหนูจะไปไหนคะ
เราหาหอย
อืม
เราไปหา
เอ๊ะ เดี๋ยว
ไหนคิดถึงทำไง
เรา
คิดถึงทำไง
เดี๋ยวเอื้อยพาลงข้างหน้าเนาะอันนี้เดี๋ยวเราอยู่บันไดเราตกบันไดนะคะ โอเคไหนไหนนี่ของผาเอื้อยใช่ไหม นี่ของผาเอื้อยใช่ไหม
จะดู
จะดู อ่ะให้ใครบ้างให้พี่ต้าให้พี่ต้าด้วยไหม ให้พี่ต้าด้วย
จะดู
จะดูจะเปิดหนูจะกินได้ไหมกินด้วยกันไหม
กินด้วยกัน
กินด้วยกัน
เผ็ดเผ็ด
อืมไหนคิดถึงทำไงคิดถึงก่อยทำไงคะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ไม่เห็นหอมก่อยเลยคิดถึงก่อย
ไม่เห็นเผ็ดเลย
แกะเลยอ่ะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ดเลย
อันนี้ไม่เผ็ดเลย
รีบออกไอบีมาแล้ว
มากเลย จะดมจะดม
ไอบีมาแล้ว
ก็จะดมจะดม
จะลงจะลงหนูกินได้ไหมคะหนูกินได้ไหม
ได้
อืม
กินได้เหมือนกันเหรอ เอ๊ะกินได้เหมือนกันเหรอ
จะดูก่อ
เขากินได้ปะ
อืม
จะดู
ได้
กินได้เหรอเปิดปะเปิดได้นะถ้าหนูกินได้เปิดนะ
จะดู ให้ดู ได้ไหม อ่ะ โอ้ย โอ้ย
หนูกินได้
อะไรอ่ะ
นี่
อืม
มันเป็นอะไรยังเหมือนปีโป้เนาะ
เหมือนเจลลี่
เจดีอ่ะ
พี่เปิ ดอ่ะ เปิด
ชิมนะชิมนะ ของฝากจากน้องเอพิวเวลาจะซื้อขนมมาให้เอื้อย
อะไร
มาเดี๋ยวเปิดให้ มือมีสีมาพี่น้องเห็นงาน โอ้ยอุ้ยปูดปาดปูดปาดออกมาแล้วนี่อ่ะอ่ะ
อืม แซ่บบอ
อร่อย
แซ่บบอไอพี่
อร่อยจังเลยของฝากจากญี่ปุ่นเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยอร่อย
แซ่บบ่
อร่อย
แซ่บบ่คิว
ไม่ว่างตอบค่ะเต็มปากอยู่
ต้องแช่เย็นก็อร่อย
เนี่ยอันนี้นะเขายังพูดยังไม่หมดนะเพราะเขาไปเที่ยวเยอะมากเขาพูดเขาจำได้เขาไปดูปลาเขาไปดูแบบเห็นเต่าเห็นอะไรนะเขาเห็นหมด ใช่ไหมหนูเห็นเยอะนะเห็นสัตว์เยอะเลย ไปเที่ยวเยอะไหม มาจะกินเนี่ย
โอ้ยนู่นหลับดี
อะไรเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวสาวก็คอยตัวทำงานก็ด้วยบ่เนี่ย
ไหนไหน
มาสัมผัสน้องพี่พิว
ไหนคิดถึงทำไงคิดถึงทำไงจุ๊บสิ
กินอยู่ หนูกินอยู่
ไหนจุ๊บสิจุ๊บจุ๊บทำไงจุ๊บจุ๊บทำไงเดี๋ยว คิดถึง ชื่นใจ บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็ว
ไหนแกไปทำงาน
อืม
พอละ พี่น้องตอนนี้เฮากะ
แมวด้วยเหรอ มาเที่ยว
เฮ็ดงาน
สบายดีจ้า
ก็คลิปมื้อเช้าแล้วกับเอพิว
อ๋อแล้วอันนี้ลำบาก
ตอนบ่ายเนาะเฮาลงเฮ็ดงานของ งานหมูเด้ง สวย เอาดิไปยังนะ
จ้า
หมูเลี้ยงนี่ ดังแค่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันดังมาก
ดังมากใช่ไหม นี่เนาะเขาพิมพ์งานหมูเด้ง เมื่อเช้านี้สัมผัสอู้ไอ้หำ
ตัวนี้ทำตัวจ้ะ
อู้ใส่เสื้อมียี่ห้อแม่งยังรอ
หัวทิ่มหัวตำ
เออว่ะมันแต่งตัวหล่อ สาวๆนี่เห็นนี่ทักมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดโสด
ตัวนี้เหลือตัวนึง
ดูกลับมาเด่นวันนี้
ลายเก่า
หมูเด้งค่ะ
ลุงเอาตึงๆตัวนั้น เอาตึงๆตัวนั้น
ดังเป็นดังนะหมูเด้ง มีสองสีสีน้ำตาลเนาะนึกว่าสีดำแต่เป็นสีน้ำตาลเนาะ พี่น้องนี่สีนี่ก็งาม
ก็บอก
สีน้ำตาลบ่แต่ว่าสีดำสีดำจริงๆเนาะ สีออกสีน้ำตาล
สีน้ำตาลอันนี้สีน้ำตาล
งามบ่
หมูเด้งไหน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 เต้นท่าหมูเด้ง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 
งามเนาะ สีนี่ก็งามเนาะ
งาม
เพราะว่ามันมีผืดแต่เป็นบล็อกไอ้สีขาวเขาบ่ได้ใส่ผืดพอเป็นสีนี้เขาใส่ผืด สวย เอาก็เอาอบอีกแบบนึงเด้อ พี่หยอดมาอีกเด้อเจ้า
อืม ได้ สีขาวพอแล้วใช่ไหม
จดน้องเด้อ จดน้องเด้อจ้าสีขาวเด้อ
หืม นี่นี่นี่ดูมีการสอยผ้าเอาไงเช่า
เราต้องนับสิ
เพื่อที่การเช็คยอดง่ายด้วยแล้วก็เก็บง่ายด้วยนี่นี่เป็นไงล่ะ ที่บ้านขาดคนพับผ้าเรียกสาวสาวก้อยได้นะ
ฮะฮะที่ไปใส่บะแดงไง
ไปตึก
ไปคอนเสิร์ต <laughs> เดี๋ยวจะพากันเอาเครื่องเสียงไปเปิดคอนเสิร์ตแล้วผม
ไปตึก
อยู่บ้านกันเงาเงา
เบรกพักนะ อืม พระเอกของช่องไม่รู้จะเท่ไปไหนโอ้ หมดแล้วเนาะสีขาวสีน้ำตาลอย่างเดียว
หมดแล้ว
อืม ทั้งนี้ จะต้องไปส่งงานพอดีอ่ะเขารอแพ็คพอดีเนี่ย
ไปยอดได้แล้วกัน
ทักมาแล้วทักมาเฉยตาลแล้วก็เงียบ
<laughs> แล้วเราทักมาเอางานอยู่เหรองานน้องเด่นอยู่เหรอ
<laughs> แต่อ่า อ่าใช่
รับเงินเลยเราบอกว่าแล้ว
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปส่งใจเย็นๆเขารอแพ็คไง
สวยสวย
อันนี้งานนี้ เจ้าของงานแพ็คเอง ทางเราไม่ต้องแพ็ค ก็ดีดีไปอีกแบบหนึ่ง
แต่เราต้องเงียบๆหน่อยเพราะว่ามาใหม่เมื่อวาน
อืม
ถ้าผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ว่ากัน
คิดราคาให้พิเศษ เออสาว
โอ้ยอย่าแตะสีขาวอย่าแตะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเลอะ
อ่ะ นี่สาวขอยแจกผ้าเป็นไงนี่ ตึก
ค่ะเนาะค่ะไปเปิดคอนเสิร์ต
อืม น่าจะอีกประมาณสองรอบปะหรืออีกรอบเดียวหมดแล้วมั้ง
อีกรอบนี้ก็อีกรอบหนึ่งก็สองรอบถึงรอบหนึ่ง
อ่ะ เหลืออีกสองรอบพอดี
นับตัวให้เลยเด้อ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวสก๊อยขอตัวทำงานกันเด้อ
โอเค
พ่อแม่พี่น้องหลังจาก เสร็จงานนะฮะก็สิไปเอางานไปส่งลูกค้าเนาะตอนประมาณ6 โมง6 โมงแลง สิทุ่มหนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องเสร็จงานแล้วก็เตรียมงานไปส่งแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์เครื่องดนตรี ตาน้องตาเอาไปใส่แล้วหอบอุปกรณ์ดนตรีขึ้นไปนับเนาะสิไปเด่นอยู่ตึกพ่อแม่พี่น้อง สาวสก๊อยก็บ่ได้ไปตึกโดนแดะบ่ได้ไปหลาย หลายมื้อได้ล้นแดะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวสก๊อยเฮ็ดงานแต่อยู่บ้านเนาะ นี่ จะพาเด็กๆไปเที่ยวไหน
ไป พาไปทำงานที่ตึก
เอาทำงานเหรอนี่เตรียมอุปกรณ์ ดนตรีไปแล้วนะเนี่ย
เออไป
จะได้ทำงานไหมเนี่ยโว้ไอดอ เสือสายจะไปไหนโอ้โหสวัสดีครับหน่อย
ไปขึ้นคอนเสิร์ตเลยครับ
เนาะเดี๋ยวเราจะไปเด่นอยู่ตึกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเดี๋ยวสาวสก๊อยสิพาไป
พี่พาไป
พี่พาไปใช่ไหมโอเค
มา ขึ้นรถ
เป็นไงวันนี้จะได้เสือสาย <laughs> หนุ่มหล่อฮะพระเอกของช่อง มื้อนี้วันเสาร์เนาะแรงวันเสาร์มื้อวันอาทิตย์โอ้หยุดงานสบาย
ไปเก็บขยะออก
<laughs> อ๋อตึกแต่พ่อแม่พี่น้องโอ้บ่ได้มาตึกโดนนะ นี่มีกองอีก <laughs> นี่ น้องงานหมูเล้งเฮาได้200กว่าตัว เอามาเสือ
เออเสืออยู่กันเด้อ
ตัวนี้เฮาบ่ได้ใส่ถุง
เสืออยู่กันเด้อเสืออยู่กันเด้อ เอาสิวแก้ปะ
โอ้ <laughs> ป้างานอยู่ตึกคือหลายแท้
มีเจ
โอ้โหไม่ได้มานานเลย หลายวัน ไม่ได้มาถ่ายคลิปที่ตึกนานละ สวัสดีค่ะพี่บี
จ้า
เยอะไหมคะงานเยอะไหม
เยอะมันยังไม่เสร็จอีกเยอะต้องไปเรื่องงาน
แล้วก็จะปิ้นออกมาแบบนี้เนาะแล้วก็ไปทับใส่เสื้อ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາປິ່ນອອກມາ ທີ່ວ່າສາວສະກອຍໃຫ້ເບິ່ງເມື່ອຕະກີ້ນີ້ ກໍຈະເອົາມາແລ້ວກໍຈະມາທັບແບບນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້
ต้องสะกิดนิดนึงแต่กระพง
นี่
นั่น
นี่
ตัวอะไรนะ
อุ้ยน่ารักจัง โอ้โห
รวมกันเลยนะ
เทศกาลเนอะ อันนี้ยำปู อ๋อ ยำปูมา แบบซื้อมาเรียบร้อย เอ๊ะ พ่อแม่พี่น้อง ແລ້ວເຮົາກໍຍ່າງໝູກະທະກັນກິນແລ້ວເນາະວັນນີ້. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາດຈະສຽງດັງແດ່ເດີ ດຽວສາວສະກອຍຊິພະຍາຍາມເວົ້າດັງໆເນາະ ເພາະວ່າມັນໃກ້ຖະໜົນ ຢູ່ລິມຖະໜົນເດ້ ສຽງມັນຈະກະຊິດັງເນາະ. นี่ อันนี้ยำปูม้า ຂອງສາວສະກອຍມັກເລີຍນີ້ ຍຳ
ไมค์ตัดเสียงอยู่กับพี่บี
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช้ไมค์ก็ได้ แต่พูดดังๆ นะ
ย่าง
อ๋อ อันนี้ เຮົາຮ້ອງເພງ ແຕ່ວ່າອາດຈະຮ້ອງບໍ່ໄດ້ເດີ ສາວສະກອຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເນາະ ກົວມັນຕິດລິຂະສິດ. อร่อยไหมคะ
เมื่อกี้ก้าวไปบ้านถิ่นก็เลยไม่เอาตะเกียบมา
เดี๋ยวตากล้องให้หนูหน่อยจ้ะ โอ้ น้ำมันกระเด็น ป๊าด น้ำมันกระเด็น
เกียบไม่มี
แต่มีตะเกียบ
ตะเกียบไม่มี
บ่มีบ่ เอ๊ะ มีก็ได้ อ่ะ เอามีดใส่นี่ก็ได้ บ่ได้ถือมาเนาะ
ไม่ เดี๋ยวพี่ตูนเอามาไง
อ๋อ เดี๋ยวพี่ตูนจะมา โอ้ จะมากี่โมงนะ มาเด้อ เอาพี่เบิ่งกล้องให้หนูเด้อ บ่แม่นว่าอันนั้นบ่ ตายแล้ว อันนี้ก็มัวแต่กินเนาะ เด้อ พ่อแม่พี่น้อง กินหมูกระทะนำกัน สຽງດັງເດີ ຕ້ອງຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສຸກແລ້ວ
ตักเลย
ຍັງລໍພີ່ຕູນເອົາອັນນັ້ນ ໄມ້ຕະກຽບມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຳບາກເລີຍ ບໍ່ມີໄມ້ຕະກຽບ.
ต้าลืมให้เอาตะเกียบมา เมื่อกี้ไปบ้านพี่อิ่ม
มา เสี่ยเขายังมาอยู่ เสี่ยคนนี้เอาป้ายขนาดออกมาพร้อมกันยังบ่เห็นอยู่ เสี่ยซื้อเนื้อมาอีกได้
ก็เขาจะทำอะไรกินน่ะ เนื้อ
เจ้าเตรียมตัวเลยเจ้า
กำลังหมักเนื้ออยู่เนี่ย
ก้อย
อ๋อ ก้อยเนี่ย เราก็ก้อยเป็นคือกัน
คือลำโพงคนมาเขาบอก
<laughs>
ไม่ แล้วมันเป็นเยอะไปตัวนั้นอะ
ก็รอบนึงอะพี่ ทับใหม่หมดเลย อ๋อ ไม่ เราลองก่อนตัวแรก ถ้ามันไม่ได้เราก็ข้าม
ตอนนี้นักร้องเบรกพักทานของอาหารก่อนนะคะ
จ้างงานเลยเด้อผู้ใดอยากจ้างงาน
อุปกรณ์พร้อมค่ะ
ถ้าบอกอุปกรณ์พอ เขาบอกเขาไม่กล้าเนาะเขากลัวเขากวนโดนอย่างนี้ไง เมาแล้วก็ไปอ่ะ
แซ่บอ่ะ
อ่ะแค่
ไม่เคยกินปูม้าปกติกินแต่
กินข้าวสลัด ขอบคุณค่ะ
ถ้า
เออพ่อแม่พี่น้อง
ถ้ารถเงียบเราก็จะได้ยินเสียง
อ่า
โอ้แซ่บบอสาวก๋อย อืม
ปักไปกินหมูกระทะก่อน
อืมนี่เจ้าภาพเจ้าภาพ สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ
กะสิ พ่อแม่พี่น้องกะสิคุ้นเคยเนาะกะสิเห็นพี่ๆเราอยู่ในคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม อันนี้เจ้าเก่าขาประจำขาใหญ่ในซอย
เหนียวค่ะยังไม่ใหญ่ค่ะ
<laughs> มีแต่แขนใหญ่
เอาไหลก็ออกมา มันไปกินให้อร่อยก่อนดีกว่า
ใคร ฮะ พี่หมี
ฮะ
มันไปกินให้อร่อยก่อนเดี๋ยวกูเลือกมาให้
<laughs> มาแล
มาแล้ว
้วโอ
เออ้ กำลังกินค่ะ เมื่อไหร่ยังดีเนาะมาเราว่าเราซื้อเนื้อมาเพื่อนพี่น้อง
โลนึงเนี่ย
มาเกาะมาซื้อเนื้อมาก่อน
มีเนื้อโลนึง
อ่า
พอละ ว่าพี่น้องเดี๋ยวตาซาสก้อยจะก่อยเนี่ยให้พี่ตูนกินเนาะให้เบิดทุกคนกินได้นี่แหละกูได้บ่กินเนี่ยกะ บ่ได้กินแล้ว
พี่คนนึงเราไม่ได้กิน
พี่ตาลบ่ได้กินเนาะ
ไอ้จะย่างน้ำหมูเหรอ
หมูจะไหม้แล้วจ้ะเจอรี่ช่วย
โอ้โหเยียเท้าหน่อยลูกไม่นะ
พี่ตาลกลับหน่อยเชอรี่
เอาอะไรนะผ่านออกดีกว่า
มันไฟมันแห้งนะ
เฮ้ยทำไมเตียงเงียบวะเดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูถ่ายคลิปแป๊บนึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
วัดก็เข้าเหล้าก็กิน
เพชรผุดประจักเนาะใส่ได้
ไอ้ตัวว่าดังกันนะ
อันถ่ายเอาแต่นี่ก็ได้ ใส่
ร้อง
เราถ่ายคลิปตอนนี้
เสียงดังเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องขออภัยได้ๆเนาะ ยุ่งกับตา
คิวกำลังมา
แต่ว่าอันนี้ขาวๆเนาะเขาขวดเนาะ อู้น้ำมันกระเด็นใส่
แท็กไหมวะ แท็กไอ้กอยอยู่วะ กูมีเฟซอีกตา
ฮะ
กุชชี่เจ๊ไข่บอกไว้ก่อน
มัน
เอาไป
ไม่แล้ว
ข้าวขัว
ยังไงนะ
นี่
มันขาวมันสิอันนี้บ่ได้
กุชชี่เบล
บักพริกกับขาวข้าวขัวกับขาวมันแต่แนวขาวๆบัดนี้
กุชชี่เบล
โอ้
ไหม้แล้ว
เอาออกก่อนแล้วก็เคลียร์กระทะสักรอบ
น่าจะมีหม้อเด็กในหม้อ
กินไม่ทันก็ขี้มาทางนี้
นี่ไง
อืม
ไอเนี่ยเหรอ
อ๋อ
เขาจะ
ไม่ถ้าอย่างนี้มันจะ
มันจะกรอบ
มันคือทอดใช่ไหมคันหม้อเฮาบ้านเฮาก่อน
อืม
โอ้ยมันจักอิหยังอะไรอันก็ได้
พี่ไอ้ค้อนน้ำปลาเนี่ย
น้ำปลาเชอรี่
พี่เอ๋น้ำปลาหน่อย
ขอน้ำปลาหน่อย
บอกเพราะว่ามันบ่ออกก็ใช้น้ำมันไปอยู่หั่นได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
อืมเดี๋
ก็อันนั้นเขาย่างเขาพริก
ยวเอาหม้อหมูกระทะขึ้น
อู้กระเด้งนะครับ
เอาหม้อหมูกระทะก็ได้ ต้องเอาน้ำมันใส่
อันนี้ก็
เป็นไงเนี่ย
ใส่น้อยเจ็บใส่น้อยเจ็บน้อยใส่ได้เจ็บได้
ผงนัว พอแล้ว
เร็ว ผมล่นไปแล้ว
เราเบียร์
ว่าจะมองกล้อง
แซ่บอยู่
ค่อยๆนะ
ลุงเอาเราป่ะครับ
น้ำไปเดินทิศน้ำไปนะ
มันสิบ่แซ่บได้ค่ะใส่หน่อย
มีน้ำมาข้างใน
ใส่
มี
เอาความบอลไป
พริกอีกก็
เอาน้ำแข็งบ่
เพชรได้เว้ยเพชรแล้วก็แซ่บนะ
เผ็ดบ่พริกเผ็ดบ่
เอาเหล่าบ่
อย่านะอย่าพาปลาหมอยาก
บ่เผ็ดมัน อันนี้มันแดงเออมันบ่แดงมันอันนี้ได้มันข้าวคั่วมันบ่ดำ
พี่ไปทำน้ำให้
มันเห็นแต่ตอน
เอาลงก่อนนะหมอนี่ว่าคือกันนะฟันตอนนี้
เอาหม้อออกเลยก็เอาหม้อตัวนั้นมาใส่อ่ะ
เออ
มาตั้งไหนก็ได้ กูบ่ซิมเด้อไฟสิซิม
โอ้เป็นตาแซ่บนะไม่ได้กินไม่ได้
เดี๋ยวใส่ผักก่อนให้มันหน้าตา
ชิมชิม ชิมให้ไม่ได้ดิ
นี่
โอเคลูกซิมได้บ่
แล้วชิม
บ่ได้แล้ว
ได้สิบ่ค่อยบ่ซับอัน
แล้วชิม
ศูนย์เลย
อืม
กินเองเลย
แต่ว่าข้าวคั่วมันก็บ่ข้าวคั่วกับข้าวบักพริกกับข้าวพี่น้องเอ้ยมันก็เลยสิออกมาเป็นหน้าตาสีแบบนี้เนาะเดี๋ยวสาวสก้อยสิซิม
พูด พูดถึงสีสันก็น่ากินอยู่
เนาะ
เดี๋ยวขออภัยใส่มือเด้อ มือล้างได้เลย
เอาเด้อ
เดี๋ยวใส่ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปกินยา
ผมเซดีเนี่ย
ใจเย็น
ผม เดี๋ยวไปกินยาที่ดัง
ทุกคนมีดีอยู่ข้างตัก
เป็นไง
ผมค่ะคน
ผมเนาะเอาพออย่างเอาจับมุม เอาพออย่างก็ได้
แนมมึงไปมาแบบ
เอาใส่
แนมไปมาเป็นลืมผมโยกสั้นแห้งเลย
แต่
ใจเย็นจ้าวางมาก่อน เออวางนั่นแหละ
พ่อไปแซ่บ
พอเหรอ
ไม่มีทัพพูตัก
ผมเคยอยู่
น้ำอะไรเนี่ย
ผมเป็ดตา
เอามาจากไหนอะ
ไปซื้อไอ้เนี่ย
โอ้โหเสร็จได้มีที่ทุกจาน
เอาว่างกินก่อน ตา
เออ
ตาเทิงปะ
ก็ซื้อ
ว่าเดี๋ยวแม่เอาแก้วให้ลูก
โอ
นักดนตรี้เรากินแล้วก็รีบหนี
โอ้ได้ข้าวเหนียวปั่นจิ้มปั่นจิ้มนะ
อืม
กินแต่อู้พักเขาอยู่ในถุงของพี่น้อง กินข้าวถุงเลยเนาะ
โอ
นี่นี่
้
นี่
ดูดิ
กวางไม่ใช่เนื้อพี่เอ๋กินได้
เออเนื้อแกะเนื้อแกะ
ทำอันนี้
เนื้อแกะเนื้อแกะ
ของนี่ของเรา
เอาลุงเหลือปะมา
ยังมาไป
อืมอ้าว เนื้อแกะเนื้อแกะ
แกะ
พี่เอ๋กินได้เนื้อแกะ
จะได้สุกมันก็ดีนะง่าย
เปียกอยู่ทางนี้
นะ
โอ้หน้าตาน่ากินน่ากิน
ให้ หนูน้อยชิมหน่อย
ให้หนูน้อยซิม
ถ่ายคลิปนะ
เป็นไงอร่อยไหมคะอร่อยไหม
นะแล้วจับสวยไปดิเจ๊ เอาลงคลิปหน่อย
สวัสดีครับ
ว่าจะให้น้องเขาซิมให้ดูว่า
รีวิวหน่อย
ฝีมือหนูเป็นยังไงไง
อ่าโอ้ยใช้ได้
ซิมฝีมือพี่ว่าพี่ทำอร่อยไหม
พี่ไม่ได้ล้างมือขี้มือมันก็เลยเยอะ
โอ้ ล้างแล้ว
ไม่ไหว
ก้อยใช่ป่ะ
ก้อยจ้ะ
โอ้เลือกส่วนอร่อยด้วยนะ
โอ้
ตรงไหนมันอร่อย
ไอตัวที่เขากินนั่นแหละ
เหรอมันคืออะไรอ่ะ
แซ่บบอติดมันนิดๆไง
เอาติดมันมันจะแบบมันๆนิดนึงมันจะอร่อย
แซ่บบอแซ่บบอ แซ่บบอ งานแซ่บ
โอเค
ไม่จริงๆแม่ก็อยากกินแหละ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้
เนื้อแกะนะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา <laughs> เที่ยงคืน
จะตีหนึ่งละ
เที่ยงคืนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สาวสก๊อยจะไปเก็บเวทีของสาวสก๊อยเนาะเพราะว่าเราจะกลับเดินทางกลับบ้านนะแต่บ่ฮู้ว่าพี่สิได้งานจักโมง
ยังปีหนึ่ง
ประมาณว่า อีกดู
อีกน่าจะประมง
เบิ่งอีกที่เนาะว่าโอ้นานเนาะเพราะว่าพี่เฮ็ดงานเลิกแฮงพ่อแม่พี่น้อง ถึงว่าสาวสก๊อยจะเด่นแบบร้องเพลงเด่นกีตาร์แต่ว่าพี่เพิ่นเฮ็ดงานนะพ่อแม่พี่น้องเราก็นั่งเฮ็ดงานอยู่ข้างในคือเก่าเนาะคือว่าอู้คนเป็นเฒ่าแก่นี่แบบสุดยอดจริงๆพ่อแม่พี่น้องนี่แหละเพิ่นถึงว่าแบบถึงว่าเพิ่นต้องเป็นเฒ่าแก่เนาะ ก็ย้อนว่าจังซี่แหละไอ้คนที่เป็นลูกน้องอ่ะบ่มึงบ่ยากพ่อแม่พี่น้องสิเด่นกีตาร์ร้องเพลง
พี่เอ๋ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวสาวสก๊อยสิมาเก็บของเนาะเก็บของเดินทางกลับแต่ว่าแต่ละคนก็แยกย้ายเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเขาแยกย้ายกันไปเบิดเลยเดี๋ยวสาวสก๊อยจะเก็บเวที <laughs> เดี๋ยวมาเก็บกันเด้อเนาะ เก็บส่งเพิ่นขึ้น อุ้ย หนูขนมยังเป็นทงคือเก่า
อ่ะ เอาไว้เดี๋ยวเราไปกินกันแต่
โอ้ยพี่น้องบ่ได้อยากจ้างงานจ้างอะไรเด้อ เว้นจ้างไปแล้วแตกหนีกันหมดพอนักร้องขึ้นเวทีแล้วไปกันคนละทิศคนละทาง ว่าเจเพิ่นสิเดินทางกลับบ้านเหรอเพิ่นกลับบ้านเพิ่นเนาะ เจเอเพิ่นจะกลับบ้านเนาะ
ไปนครสวรรค์
กลับตอน ตี 1บ่ตี 2บ่เราจะกลับ แสดงมาเล่ากับพี่กับบ้านเดียวกันบ่ จังหวัดอีหยังนะ
นครสวรรค์
นครสวรรค์ นครสวรรค์ก็เท่าไหร่จักชั่วโมง2 ชั่วโมงบ่ฮอดบ่
3-4 ชั่วโมง
อ๋อ 3-4 ชั่วโมง กระโดนดูรอบสัก3-4 ชั่วโมงเนาะ อ่ะพี่บ่ได้กลับบ่สัก เรากลับบ้านพี่บ่กลับบ่สัก
<laughs>
อันนี้ผม เดี๋ยวผมไปสิบอกว่าสาวสก๊อยเมามาจาก กึ่มๆนิดนึงเนาะกินไปนิดนึงเนาะเพราะเป็นพิธี
อืม เนี่ยป่ะนักร้องเวลาเล่นเสร็จเขาก็ต้องเก็บเวทีปกติ
ใช่ใช่ใช่ ไอคนที่แบบอันนี้น่ะหายหมด <laughs> เหลือแต่นักร้องเก็บเวทีคนเดียวอุ้ยน่าสงสาร
เดี๋ยวพี่จะยกลำโพงให้ พี่ยกเอง
ได้แล้วเนาะ กลัว เดี๋ยวกลัวถูกมือเดี๋ยวล้มเดี๋ยวพัง เดี๋ยวมันอันนี้กัน แยกออกจากกันค่ะ อู้ น้ำแข็งเหลือเต็มแก้ว เดี๋ยว ไว้กินน้ำ <laughs> เพียวน้ำแข็ง แม่ ถ้าเราใส่ไม้ที่ว่าเราอันนั้นอ่ะเราก็เคี้ยวน้ำแข็งอย่างนี้เนาะ <laughs> ถ้าจะมัน โอเคพ่อแม่พี่น้องได้สาวสก๊อยเก็บอุปกรณ์ เครื่องเสียงสาวสก๊อยกันเด้อบัดนี้